ตอนเข็มขัดนิรภัย
เสร็จแล้วสคูบี้เข็มขัดนิรภัยใหม่จะทำให้เด็กๆปลอดภัยขึ้น
ขอบคุณมากนะ นี่คงทำให้เด็กๆและผู้ปกครองพอใจ
ใช่แล้ว หวังว่าฝนคงหยุดนะ เธอจะได้พาเด็กๆออกทริปพรุ่งนี้นะ
ก็หวังอย่างนั้นเหมือนกัน โอ้ ดีจังที่วันนี้อากาศสดใส เฮ้ยเด็กๆ พร้อมกันหรือยัง
ยังค่ะ เควินกับดักยังไม่มาเลย
อยู่ไหนกันนะ
แล้วฉันก็บอก
เอาล่ะฉันจะนั่งที่หน้าต่าง
เฮ้ยไม่มีทางฉัน
หยุดนะ
โอ๊ยเย้ฉันชนะเป็นของฉัน
ไม่ยุติธรรมเลยดัก
แบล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 
นายไม่ได้ชนะนี่ใช่
ฉันชนะ
โอ้เด็กๆ หยุดได้แล้วนะ ได้เวลาออกรถแล้ว ฉันอยากให้คาดเข็มขัดกันด้วยนะ
เฮ้ยเหนื่อย
สคูบี้เข็มขัดใหม่เหรอ
ของใหม่ด้วย
เป็นเข็มขัดนิรภัย3จุด จะมีความปลอดภัยกว่าและดีกว่าของเดิมเยอะเลย
นี่พัน
ต้องคาดเข็มขัดให้ถูกต้องด้วย ถึงจะปลอดภัยขณะที่นั่งรถ ถ้าคาดแบบนั้นเธออาจจะบาดเจ็บได้นะ
เรารู้แล้วฮะสคูบี้
ถ้างั้นก็ออกรถกันเลย
โอเคพักพวกรีบทำงานให้เสร็จจะได้พักเที่ยงไวขึ้น
หวัดดีแม็กซ์
อ๋อโอ้หวัดดีโพลี่
ท่าทางจะทำงานหนักกันนะ
ใช่เพราะว่าฝนตกนะเลยทำให้เนินเขาเละไปหมดสบายดีไหม
ผมเหรอสบายดีกำลังดูว่าไม่มีที่ไหนพังอีกตั้งใจทำงานนะครับทุกคน
บายโพลี่
โอ้ว้าว
มาเลยตาฉันนั่งริมหน้าต่างแล้ว
เฮ้ยนั่นกระต่าย
อะไรนะขอดูหน่อยสิ
โอ้เอ๊ะมันไปแล้วอ่ะ
ฮะเฮ้ยฉันก็อยากดูมั่ง
ว้าวกระรอกนี่นะ
ไหนขยับหน่อยสิขอดูมั่ง
มันก็หายไปแล้ว
เฮ้ยฉันมองไม่เห็นหน้าต่างเพราะเข็มขัดนี่ละเฮ้ย
มีขั้วโลกสิงโตทับซ้อนไม่นะนั่นมันทีเร็กซ์ โอ้มันไปหมดแล้ว
เฮ้ยไม่นะ
ฮะแล้วนั่นคืออะไร
อะไรก็ช่างเถอะฉันจะไม่พลาดแล้ววู้ฮู้
ไม่นะเควินกลับเข้าไปแล้วคาดเข็มขัดซะ ว้าวเก่งเลย ทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง
ครับพวกเราไม่เป็นไร เข็มขัด3จุดช่วยชีวิตเราเอาไว้สคูบี้
ใครก็ได้ช่วย
เควินอยู่ไหน
อยู่ข้างนอกครับ
อ้าว เฮ้ยเควินนายไปทำอะไรตรงนั้น
ก็แค่อยากดูนอกหน้าต่าง
เฮ้ยเกาะไว้แน่นๆเดี๋ยวฉันจะช่วยเอง เอ้ย
โอ้ไม่ใครก็ได้ช่วยทีมีเด็กตกอยู่ในอันตราย
อะไรอ่ะ ดูเหมือนสคูบี้มีอันตราย
จับได้แล้วแข็งใจไว้อย่าปล่อยมือฉันนะ
ไม่นะ อย่าปล่อยมือฉันนะ
ฉันชักจะไม่ไหวแล้วเกาะไว้โอ้ เควิน
เควินระวัง ได้แล้ว ฮึบ
ช่วยบอกทีว่ามันจบแล้ว โอลี่
เป็นอะไรไหม
ขอบคุณฮะ
เฮ้ยโอลี่มาโอลี่
เควินรู้แล้วสินะว่าทำไมถึงต้องคาดเข็มขัดอยู่เสมอน่ะ
ตอนที่เราออกมาผมก็คาดนะฮะแต่พอ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอนั่นแหละเพราะอย่างนี้การคาดเข็มขัดนิรภัยจึงสำคัญมากแม้เดินทางสั้นๆ ฟังนะทุกคนนี่สำคัญมากๆเข็มขัดจะทำให้เธอปลอดภัยเมื่อรถเกิดชนกันเข็มขัดจะช่วยทำให้เธอไม่บาดเจ็บสาหัสและถ้ารถเกิดพลิกคว่ำเธอก็จะยิ่งปลอดภัยขึ้นถ้าไม่ลืมคาดเข็มขัด เมื่อคาดเข็มขัดไปแล้วดูให้ดีก่อนว่าสายเข็มขัดตรงและไม่พลิกขณะสวมใส่และดูให้ดีว่าได้ยินเสียงคลิกเมื่อคาดเข็มขัดคาดเข็มขัดทันทีเมื่อเข้าไปในรถจะได้ไม่ลืมและไม่เจ็บตัวด้วยแล้วก็พยายามอย่ายื่นมือออกมาข้างนอกรถด้วยนะ
เข้าใจแล้วโพลี่
Where do you want to go? Sometimes I just don't know. If you are here with me though, I will be okay.
ตอนกฎบนท้องถนน
แล้วเข้าพ่อเร็วเร็ว
เร็วเข้าค่ะ
เฮ้ยวันแสนสุข
ใช่ ที่สวนสนุกวันนี้จะต้องมีคนเยอะมากแน่ๆเลย
เร็วเข้าทุกคนเร็วเร็วเข้า
จ้าถ้าเราอยากไปก็ไปกันเลย
เย้
พร้อมแล้ว ซูซี่ ลูกต้องรัดเข็มขัดด้วยนะ
ไม่มีทางหนูไม่อยากรัด
ซูซี่ถ้าลูกไม่รัดเข็มขัดเราจะไม่ให้ไป
ก็มันอึดอัดนี่คะหนูไม่อยากรัด
ธนา
จะขยับตัวก็ไม่ได้
เอาล่ะทุกคนพร้อมจะสนุกกับวันหรรษากันแล้ว
ชโย
ไปกันเลย
เฮ้ย หวังว่าพวกเขาคงไม่ไปที่เดียวกับเรานะ
พ่อครับเราจะถึงเมื่อไหร่แล้วครับ
ปล่อยหนูเถอะปล่อยหนูออกไป
ต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ใช่ อาจมีอุบัติเหตุ
เคลลี่สถานการณ์ที่นั่นเป็นไงบ้าง
แย่โพลี่รถติดกันเป็นแถวยาวเหยียดเลย
รับทราบนายดูแลการจราจรไปเรากำลังไปแล้ว
จะไปเดี๋ยวนี้โพลี่
เห็นอะไรไหมคะ
ดูเหมือนจะมีอุบัติเหตุนะเราคงติดอยู่ตรงนี้สักพักล่ะ
ฮะ โถ
หยุดรถก่อนนะครับเอาละคุณไปได้ครับ
ฉันอยากกินด้วย
ได้สิ
ไม่ถึง
เร็วสิซูซี่เธอต้องเอื้อมให้ถึง
ส่งมาเอามานี่ฉันหิวนะ
เอาล่ะพอได้แล้วซูซี่กลับไปนั่งที่
นี่ หยุดสิ
ฮะซูซี่ตายจริงเป็นอะไรหรือเปล่าลูก
เขาทำ
เควินทำไมล่ะ
ผมเปล่านะฮะน้องนั่นแหละผิด
ซูซี่เลิกร้องไห้ได้แล้ว
เรียบร้อยแล้วการจราจรเป็นไงบ้างเคลลี่
รถไปได้คล่องตัวแล้วโพลี่
ถ้าอย่างนั้นเรากลับบ้านละ
เอาละเก่งมากทุกคน
เอาละการจราจรคล่องตัวแล้วอีกเดี๋ยวก็คงจะถึงแล้วล่ะ
พ่อครับผมต้องแวะแล้วล่ะครับพ่อ
รอหน่อยได้ไหมเควินมันไม่มีห้องน้ำเลยอะ
ไม่ไหวแล้วมันกำลังจะออกผมกลั้นไม่ไหวแล้วครับ
ก็ได้เคฟพ่อจะจอดตรงนี้ให้ โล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 
เกิดอะไรขึ้น
เควิน ไม่ใช่ฝั่งนั้น โอ้ยเหตุฉุกเฉิน
รอยเทอรี่เกิดเรื่องแล้ว
เกือบไปซะแล้วนะเควิน
ไม่เป็นไรนะเควิน
ครับ
โชคดีที่รอยกับฉันรับมือกับเหตุฉุกเฉินได้ทันการนั่นเป็นหน้าที่ของเรา
พ่อผิดเองพ่อไม่ควรจอดตรงที่ห้ามจอด
งั้นผมจะอธิบายถึงกฎระเบียบด้านความปลอดภัยที่สำคัญมาก
เยี่ยมไปเลยโพลี่
ข้อแรกคุณควรจอดตรงข้างทางเท้าเวลาที่เข้าและออกจากรถมันอันตรายถ้าใช้ข้างถนนเพราะถ้าคุณทำผิดกฎจราจรอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุ ข้อ 2 มันเป็นกฎที่คุณต้องรัดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งเวลาที่อยู่ในรถ ไม่ว่าจะเป็นเบาะรองนั่งของเด็กหรือแบบทั่วไปก็ต้องรัดเข็มขัด เตือนผู้ใหญ่ว่านี่คือกฎด้วย ข้อ 3 จำไว้ว่าเด็กๆ ควรจะนั่งอยู่เบาะหลังเสมอ เบาะหน้าเป็นที่ที่อันตรายหากมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ซึ่งจะยิ่งอันตรายมากขึ้นสำหรับเด็กที่นั่งตักคนที่นั่งเบาะหน้า หากไม่มีการป้องกันจากเข็มขัดนิรภัย อาจเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงขึ้น และเด็กๆ ห้ามต่อสู้หรือว่าเล่นแรงๆขณะที่รถเคลื่อนที่โอเคไหม
ครับ
ขอบคุณโพลี่ เราจะไม่ลืมเลย ในที่สุดก็ถึงสักที
เอ้ย
เควิน เป็นอะไรไหมลูก
มีอะไร เอ้ยมันปลอดภัยพอที่จะออกจากรถได้หรือยังครับ
ได้แล้ว
ลงไปเลยจ้า
เหรอ โอ้
เฮ้ยไม่ไหวแล้ว
ตอนความปลอดภัยของรถโรงเรียน
โอ้ จินคงจะเร่งมืออยู่นะ เดี๋ยวเด็กๆก็มากันแล้ว เฮ้ยเควินกับดักมาแล้ว
หวัดดีสกูบี้
รอนานหรือเปล่าสกูบี้
ก็ไม่นานเท่าไหร่
ฉันนั่งตรงหน้าต่าง
เอ้ยไม่มีทาง
ขอโทษนะมันไม่ปลอดภัยถ้าจะเล่นซนกันบนรถบัสนะเด็กๆ
เอาละน่าจะเรียบร้อย
คราวนี้จะทำอะไรอีกล่ะจิน
สกูบี้ขอให้ฉันทำ boarding card นี่ไงทาดา
อะไรคือ boarding card เหรอ
ก็มันคืออุปกรณ์นิรภัยที่ช่วยให้เด็กๆขึ้นและลงรถอย่างปลอดภัย
อ๋อ
โอ้ กี่โมงแล้วเนี่ยฉันต้องเอาสิ่งนี้ไปให้สกูบี้
ฉันเอาไปให้เองจินฉันจะออกไปลาดตระเวนพอดี
ขอบคุณนะโพลี่สกูบี้เขาจะรออยู่งั้นรบกวนด้วย
หวังว่านะ
เร็วอีกสกูบี้เร็วอีกเร็วเร็วอย่าไม่ไปเลยสกูบี้
ขอทีเด็กๆอย่าการเอาศีรษะยื่นออกนอกหน้าต่างเป็นสิ่งที่เธอไม่ควรทำเลย
เธอพูดถูกไม่ใช่เหรอ
ใช่
ทำไมเธอสองคนไม่นั่งเฉยๆตอนอยู่ในรถล่ะ พวกเธอเป็นอะไรกัน
โอ้ยกำลังฟังเธออยู่นี่ไง
ใจเย็นๆกันหน่อยฉันต้องใช้สมาธิในการขับรถ กลับมานั่งที่ด้วยจ้ะเจนนี่
สกูบี้ เคฟเนี่ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอย่าจับน้าของฉันนะ นี่เป็นสายคาดเอวที่ฉันสวมตอนเล่นเทควันโด
เทควันโดเหรอ
ใช่ จะใส่ให้ดูเทควันโด
โดนนี่นะ
ขอร้องละอยู่เธอเด็ก
ๆสกูบี้ฉันต้องลงแล้ว
ได้จ้ะเจนนี่
โอ้ยสกู
บี้
โอ้เป็นอะไรไหมเด็ก
ๆขอโทษนะ ว้าวสายแดง
เราถึงยิมแล้วเควินเธอก็ต้องลงตรงนี้ด้วย
ใช่แล้ว
ฉันด้วย
รอด้วยสิ
โอ้ดักกับเควินลงไปแล้วค่อยยังชั่วหน่อย
แล้วเจอกันนะสกูบี้
โอ้ได้
เฮ้รอด้วยทุกคน
เป็นไรไปอะเควิน
โอ้สกูบี้
โทษทีฉันไม่เห็นสายรัดเธอติด เธอเป็นไรไหม
ฉันไม่เป็นไร ทุกคนรอด้วย
อย่าเควินเดี๋ยว
เควิน เธอก็รู้ว่าไม่ควรวิ่งบนทางม้าลายอ่ะ มันไม่ปลอดภัย
ครับแต่ผมไม่เห็นว่ามีรถกำลังมานี่โพลี่
นั่นแหละเหตุผลเธอไม่ทำตามกฎจราจร เอาละเราจะทบทวนกันอีกครั้งนะ
ครับ
เวลาที่ลงจากรถบัสรถมอเตอร์ไซค์หรือจักรยานอาจจะกำลังมาต้องมองทั้งสองฝั่งเสมอแล้วค่อยๆลงจากรถ หลังจากลงจากรถบัสไม่ควรวิ่งไปด้านหน้ารถเพื่อข้ามถนนคนขับมองไม่เห็นเธอนั่นเป็นอันตราย จำไว้เสมอว่าประตูรถบัสหรือรถตู้ก็เป็นอันตรายได้เหมือนกัน หากว่าเสื้อผ้าหรือกระเป๋าหรือแม้แต่เข็มขัดยื่นออกมามันอาจถูกประตูหนีบอย่าให้เกิดเรื่องแบบนั้นเด็ดขาด รอรถบัสบนทางเท้าเสมออย่าก้าวลงบนถนนเด็ดขาด เล่นกันต่อสู้คุยเสียงดังและยื่นตัวออกนอกหน้าต่างทำให้คนขับเสียสมาธิเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุฉะนั้นนั่งเบาๆและสวมเข็มขัดนิรภัยทุกครั้ง
สกูบี้ขอโทษนะ
ใช่ฉันด้วยผมสัญญาว่านับจากนี้จะทำตัวดี
ขอบใจเด็กๆฉันก็สัญญาว่าจะคำนึงถึงความปลอดภัยให้มากขึ้น
โอ้สกูบี้นี่ของขวัญสำหรับนาย
ของขวัญของฉันเหรอ ว้าดูอย่างกับปีกเลยฉันเป็นรถไม่ใช่เครื่องบินนะ
ตอนระวังจุดบอดด้วยนะ
วันนี้เหนื่อยจะมากเลย
เอาละไททันอีกแค่เที่ยวเดียวงานก็เสร็จแล้ว
ได้ครับคุณบิลเดอร์ ฉันเหนื่อยมากจนจะลืมตาไม่ขึ้นอยู่แล้ว ของีบสักหน่อยดีกว่า ตรงนี้ละเหมาะเลย
อ่าฮะใช่โอเค
นั่นอะไรนะจิน
อ๋อนี่เป็นสิ่งประดิษฐ์ชิ้นล่าสุดของฉัน มันคือกระจกมองหลังที่จะทำให้เธอเห็นทุกอย่าง
น่าสนใจดีแฮะ
ใช่แล้วแอบเบอร์กระจกธรรมดาเธอจะไม่เห็นทุกอย่างที่อยู่ข้างหลังแต่ด้วยเจ้านี่จะเห็นทั้งด้านบนและล่างของรถเลยล่ะ
แต่จินนั่นมันจำเป็นจริงเหรอ
แน่นอนด้วยกระจกนี่รับรองว่าจะไม่มีจุดบอดแน่แน่
จิน
เป็นอะไรไหม
จินที่คุณสนใจสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะ
ใช่ว่าแต่โพลี่ไปไหนแล้วเนี่ย
อ๋อโพลี่กำลังตรวจดูความปลอดภัยในเขตก่อสร้างสวนน่ะ
คือฉันว่าโพลี่ต้องใช้เจ้านี่มองมากกว่าฉันนะ
ใช่
1 2 3เราชนะ
ก็ได้1 2
ไปซ่อนกัน
รอด้วย 5 6
นี่เป็นจุดที่เหมาะ
8 9
ไม่ได้นะนี่เป็นที่ของฉันนะซูซี่
12
มันที่ของฉันด้วย
ไม่มีทาง
15
ได้ไปทางนั้นก็ได้
17 18 19 20มาแล้วนะ
แปะเอ้ยหาจะเจอได้ไงอ่ะ
แปะฮะไม่มี
เธอต้องอยู่แถวๆนี้นี่แหละลองไปดูแถวสนามเด็กเล่นกัน
ตกลง
ฉันซ่อนตัวเก่ง
ว้าว
เอ้ยนี่เด็กๆขอโทษนะสนามเด็กเล่นกำลังก่อสร้างอยู่
คุณบิลเดอร์เห็นซูซี่น้องสาวของผมไหมครับ
ซูซี่เหรอฉันไม่เห็นเธอเป็นอาทิตย์แล้ว
แล้วเธออยู่ไหนนะ
ซูซี่ซูซี่
เหรอ
ซูซี่
เกิดอะไรขึ้น
ซูซี่
มีอะไรเหรอดัก
หวัดดีโพลี่เรากำลังเล่นซ่อนหากันอยู่แต่หาซูซี่ไม่เจอ
เธอหายไปนานหรือยัง
ฉันเห็นซูซี่เดินอยู่แถวๆนี้นี่นะ นั่นไงซูซี่ เฮ้ยทำอะไรอยู่เนี่ย
พี่เจอหนูแล้ว
ออกมาเลยนะ ซ่อนตัวตรงนั้นไม่ปลอดภัย
ฮะฉันหลับไปนานแค่ไหนเนี่ยกลับไปทำงานดีกว่า
ซูซี่
ซูซี่
พวกเขาอยู่ในอันตราย
อ๋อ ข้างหลังไม่มีอะไร
อ๋อ
ไททันหยุด ระวังข้างหลัง
โอ้ยทำอย่างนั้นทำไมอะฮะ
โทษทีไททันแต่ดูสิ พวกเธอไม่เป็นไรนะ เอ้ยพวกเธอปลอดภัยนะ
ค่ะแต่คงไม่ปลอดภัยถ้าคุณไม่ช่วยเราไว้
หรือถ้าฉันหาเธอไม่เจอ
ขอโทษด้วยนะฉันควรระวังให้มากกว่านี้
ฉันว่าเราทั้งหมดโชคดีมากที่ไม่เกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นนะแต่เด็กๆมีบางอย่างที่พวกเธอควรจำเอาไว้
ได้ครับ
ห้ามไปเล่นแถวๆรถยนต์หรือรถบรรทุกหรือใต้รถโดยเด็ดขาด
ครับคะ
เพราะว่านั่นเป็นจุดบอด
อะไรนะครับ
คือจะมีจุดต่างๆรอบรถยนต์รถบรรทุกที่มองไม่เห็นและจุดที่คนขับมองไม่เห็นซึ่งเรียกกันว่าจุดบอดยิ่งรถคันใหญ่มากเท่าไหร่จุดบอดยิ่งมากเท่านั้นถ้าเด็กๆอย่างพวกเธอเดินหรือว่าเล่นบนจุดบอดพวกนี้คนขับจะมองไม่เห็นพวกเธอจะเกิดอะไรขึ้นถ้ารถเคลื่อนมาหาเธอตรงจุดบอด
โครม อุบัติเหตุร้ายแรง น่ากลัวจัง
น่ากลัวจังเลย
ใช่เพราะอย่างนี้พวกเธอจึงไม่ควรมาเล่นอยู่บริเวณที่มีรถจอดอยู่
ครับโพลี่ผมควรทำยังไงถ้าลูกบอลไปอยู่ที่ใต้รถยนต์หรือรถบรรทุก
ใช่
ถ้ามันเกิดขึ้นเธอต้องขอให้คนขับหรือผู้ใหญ่ช่วยเธอ ถ้าเธอพยายามไปหยิบเองและรถขับออกไปก็จะเกิดอุบัติเหตุได้เข้าใจไหม
ครับโพลี่เราจะทำตามที่คุณบอก
โพลี่ ลองนี่หน่อยสิ
เอ้ยขอบใจแต่ไม่ดีกว่าไม่เหมาะกับฉันน่ะ
แต่โพลี่ฉันทำให้คุณเลยนะ โพลี่